สองตัวล่างเจ็ดมาไหม
ตอนนี้ก็อยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตแล้วนะครับช่วงนี้ก็
เจ็ดมาไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้ หนึ่งยังอยู่ไหมหนึ่ง
ยังไม่ถึง
หนึ่งยังมีตกลงสองตัวล่างออกเลข
ในช่วงของการเล่นคอนเสิร์ตนะครับ
เก้า
แต่ก็จะเป็น
เออ
คล้ายๆมาเล่นตลกให้ดูก่อน
เดี๋ยวพี่พี่
ยังได้อยู่เก้าแปด
ใครใครจะซื้อก็ซื้อ
นี่
ทำไม
งวดที่แล้วหนูยังจ่ายเจ้ามือไม่หมด
มึงพูดอย่างเอางี้วันนี้เวลาน้อยจริงป๋าเวลาน้อยจริงเดี๋ยวจะมีนักร้องมารออยู่แล้วมารออยู่แล้วตอนนี้นะครับ
อันนี้ก็ น้องเฟิร์สนะครับ แล้วก็
ฮะ
คุณพ่อของน้องโฟก ไหมทองคำแล้วก็เนี่ยที่เห็นผม
โอเค
เขาว่าไงเขาว่าไงพี่
สีทองเนี่ยเป็นคุณแม่ของ
ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ได้ใจ
น้องโฟกไหมทองคำนะครับแม่กุหลาบ
พี่เปิ้ลเนี่ยเคยถูกมาตอนนั้นเบียร์ลำบากบอยเก่งปล่อยปล่อยปล่อย
ตอนนี้ศิลปินก็น่าจะไปรอกันอยู่ข้างหลังเวทีนะมีศิลปินหลายคนมากเลยนะครับ
สามตัวนะสามตัวนะ พี่เปิ้ลชอบใช่ไหม นี่อย่าหาว่าโกหกอย่าหาทะลึ่งกันนี่
เมื่อกี้ที่ได้ยินอยู่ก็เหมือนว่ามี
ได้มาจริงๆ
เปิ้ล
โอเคนะให้เขารวยๆนะ
ยิ่งยงยอดบัวงาม
ขอให้ป๋าใช่ไหม
อ่าพอ
มี
เออโอเคนะเราเอาพี่ถามเรื่อง
ไม่รู้ว่าใครแต่นามสกุลไหทองคำนะครับ ไม่รู้ว่าใครมา
ข้างบนแน่ๆเลข
ข้างบนนะ
ข้างบนนะเลขอะไร
ก็มีศิลปินหลายคนนะครับเมื่อกี้เท่าที่ที่ฟังเขาประกาศแต่จำชื่อไม่ได้แล้วมี
สามตัวมองกล้อง สามตัวบนรวยๆทุกคนสามตัวบนออกเลข
เจ็ด
มนต์สิทธิ์คำสร้อยด้วยมั้ง
เฮ้ย
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เจ็ดหกแปด
นี่ก็เป็นแม่กุหลาบแล้ว
ให้เลขสูงด้วยนะงวดนี้
สูตรออกสูตรออกสูตร
คุณพ่อของน้องฟอร์ม
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
น้องโฟกนะครับ
แน่ใจ
หนึ่งมีหกไม่มีให้
หกไม่มีให้นะ หกไม่มีแล้วนะ
ไม่
แปดแปดยังอยู่ไหม
เสื้อดำก็เป็นแอดมินเพจบ้านน้องฟอร์มเอฟ
แปดก็กลายเป็นหก
แล้วรวมแล้วมันจะออก
โฟร์ โฟร์เอฟ
ออกเลข
อะไร
เก้า เจ็ด
เออ เอาไหม
ไอสัตว์แม่งเจ็ดตัวแล้วเนี่ยเลข
นี่ก็เป็นน่าจะ
เลขเจ็ดตัวแล้วนะมึงเอาแน่แน่
เก่ง ชัวชัว
เอฟซีของน้องโฟกนะครับ
ชัวชัวครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้าย
สามตัวบน
ออกเลข
เก้าเจ็ดแปด
อ่า
เย้
เออ
ขึ้นขึ้นมาอีกหน่อย
นี่นี่มันได้นะได้นะ
เปิ้ล
เออ
ถ้าถูกงวดนี้นะเปิ้ล
เป็นไงฮะ
ชุดใหม่ทั้งชุด
อ่า
สองตัวสองตัว
เอาสองตัวเลยเหรอ
วันนี้เป็นวันลำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับจัดงานวันที่
สองตัวจริงเหรอ สองตัวล่างชัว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 สองตัวล่างเน้นเน้น สองตัวล่างออกเลข
แปดถึงสิบหกมิถุนายนนะครับ
เก้า แปด
ก็เป็นฟรีคอนเสิร์ตนี่
ไอสัตว์พอเสอพอสอเกิดกูด้วย เก้าแปด
เออ
เออเออยังไม่ห่วง
แน่ใจแน่ใจนะ สองตัว
ตอนนี้ก็มี
เก้า
เออ
เอฟ ซี หลายๆคนมาเต็มกันแล้วนะครับ
เอาเอางี้เอางี้เบอร์ว่านะเอา
เฮ้ยเฮ้ยแปดไปไหนอ่ะ
แปดที่หายไม่ใช่พ่อถามก็หายหมดเลยที่บ้าน